สวัสดีครับ ทีมงานนาคมณีเกี้ยวทรัพย์นะครับ นี่มารีวิวงานขุดโคกหนองนานะครับ สิบไร่ครับผม อยู่ตำบลหนองไผ่นะครับอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ โคกหนองนาสวยๆครับ พื้นที่สิบไร่ตอนนี้กำลังเก็บงานนะครับ ฝังท่อเชื่อมระหว่างคลองไส้ไก่กับสระลูกเล็กนะครับ แล้วก็สระเมนสระใหญ่ตรงกลางนะครับแล้วเชื่อมท่อระบายน้ำนะครับ ลงคลองไส้ไก่เนี่ยครับ สวยงามครับ น้ำออกครับ นี่ปลูกหญ้าแฝกแล้วนะครับนี่ครับ ลงหญ้าแฝกแล้วนะครับ <coughs> ทีมงานนั่งหนึ่งเกี้ยวซับครับ เก็บงานมาสุดท้ายแล้วครับผม เนี่ยครับ ขุดสระ free form ขุดคลองไส้ไก่ free form นะครับทำคันล้อม ขนาดใหญ่ปลูกต้นไม้ได้นะครับ แล้วก็รถวิ่งได้ แปลงนี้เป็นแปลงเกษตรผสมผสานนะครับจะทำโรงเรือนทำที่พักอาศัยนะครับ เลี้ยงปลาทำนาปลูกป่าเดี๋ยวพาเดินชมรอบๆนะครับ สนใจติดต่อได้ครับ ศูนย์ หก ห้า สี่ หนึ่ง เก้า หก ห้า แปด แปด ครับ ศูนย์ หก ห้า สี่ หนึ่ง เก้า หก ห้า แปด แปด ทีมงานนาคมณีเกี้ยวทรัพย์ยินดีรับใช้ครับผมโคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาแผ่นดินทอง เกษตรเชิงท่องเที่ยวเกษตรผสมผสานนะครับ เกษตรนวัตวิถีได้หมดครับนี่รถแมคโครกำลังเก็บงานอยู่ครับ ฝังท่อเชื่อมนะครับ นี่คนงานกำลังลงหญ้าแฝกครับปลูกหญ้าแฝก ตามคันล้อมครับผม ขุดฝังท่อนะครับ อันนี้เป็นคลองเล็กเข้าไปเชื่อมนานะครับ เนี่ยครับ คลองฟรีฟอร์มนะครับ สวยๆครับ พาชมนะครับ โคกหนองนา โมเดล สิบไร่นะครับ ตำบลหนองไผ่ อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับผม ข้างหลังนี้เป็นสระรูปหัวใจนะครับ เนี่ยครับ สวยงามครับ ลงหญ้าแฝกเรียบร้อยครับ พาชมสระรูปหัวใจ รอบๆนะครับ เนี่ยครับวิธีการฝังท่อที่ถูกต้องนะครับให้ยื่นเข้ามาข้างในประมาณเมตรถึงเมตรห้าสิบนะครับกันการ กัดเซาะ ของน้ำที่กัดเซาะทางขอบบ่อนะครับ ตรงนี้เป็นแปลงนาอีกจุดหนึ่งนะครับอยู่ด้านหลัง แล้วก็จะมีหลุมน้ำอยู่ข้างในแปลงนาเป็นการเลี้ยงปลาในนาข้าวไปด้วยนะครับ สระรูปหัวใจสวยๆครับผม ติดต่องานขุดได้ครับศูนย์ หก ห้า สี่ หนึ่ง เก้า หก ห้า แปด แปดครับศูนย์ หก ห้า สี่ หนึ่ง เก้า หก ห้า แปด แปด เนี่ยครับ นะครับทำระดับไว้ให้นะครับน้ำไม่ท่วมแน่นอนเพราะเช็คจากระดับ น้ำท่วมสูงที่สุดนะครับก่อนไปออกแบบ นะครับ เห็นขีดแดงๆไหมครับ นั่นครับที่ทำระดับไว้ให้นะครับ มั่นใจได้ครับทุกงานครับ ทีมงานในวันนี้เกี้ยวทรัพย์ครับศูนย์ หก ห้า สี่ หนึ่ง เก้า หก ห้า แปด แปดครับผม ศูนย์ หก ห้า สี่ หนึ่ง เก้า หก ห้า แปด แปด โคกหนองนาโมเดลพื้นที่สิบไร่นะครับ <coughs> เก็บงานแล้วครับสุดท้ายแล้วครับวันนี้ นะครับดูสระฟรีฟอร์มสวยๆนะครับ สวยงามมากครับ โค้งเลยนะครับโค้งได้ใจ ขุดแต่งสระ ขุดคลองเลียนแบบธรรมชาตินะครับ ให้มีความคดโค้ง เนี่ยครับแปลงนาครับ ของไส้ไก่นะครับผม อยู่ในคลองนี่เราจะ ขุดหลุมขนมครกไว้แล้วก็มีคัน กั้นน้ำอยู่ในคลองครับสูงประมาณครึ่งหนึ่งของความลึกคลองนะครับเพื่อ ให้ใช้น้ำเป็นช่วงๆได้นะครับแล้วเวลาแห้งจะไม่ได้แห้งด้วยกันหมดนะครับ อย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับคันคันอยู่ในคลองนะครับประมาณครึ่งหนึ่งของความลึกคลองนะครับ นะครับ มีสระเล็กๆด้วยนะครับ สระเล็กๆไว้เลี้ยงปลาในนาข้าวครับ ทีมงานนาคมณีเกี้ยวทรัพย์ครับศูนย์ หก ห้า สี่ หนึ่ง เก้า หก ห้า แปด แปดครับผมศูนย์ หก ห้า สี่ หนึ่ง เก้า หก ห้า แปด แปด เก็บงานวันสุดท้ายแล้วนะครับ นี่ครับมีคันกั้นน้ำในคลองด้วยนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นสระเมนนะครับสระใหญ่ครับ ลึกมากครับผม เก็บน้ำได้สะใจแน่นอนครับ เชื่อมสระให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ยครับอันนี้คือท่อไว้ปล่อยน้ำจากนาข้าวลง คลองนะครับ ติดต่องานขุดได้ครับศูนย์ หก ห้า สี่ หนึ่ง เก้า หก ห้า แปด แปดครับศูนย์ หก ห้า สี่ หนึ่ง เก้า หก ห้า แปด แปดทีมงานนาคมณีเกี้ยวทรัพย์ยินดีรับใช้ครับผม อันนี้เป็นสระหลักสระใหญ่ของเรานะครับ เนี่ยครับปลูกแฝกไว้แล้วครับปลูกแฝก เดี๋ยวรอฝนตกมาแฝกก็ติดแล้วครับ ทำส่วนโค้งเว้าเลียนแบบธรรมชาตินะครับ แล้วก็เจาะ สะดือน้ำอยู่ สามหลุมนะครับ ติดต่องานขุดได้ครับ ศูนย์ หก ห้า สี่ หนึ่ง เก้า หก ห้า แปด แปด ครับผม ศูนย์ หก ห้า สี่ หนึ่ง เก้า หก ห้า แปด แปด ทีมงานนาคมณีเกี้ยวทรัพย์ยินดีรับใช้ครับ พาชมงานขุดโคกหนองนาสิบไร่ครับ ที่ตำบลหนองไผ่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับผม อันนี้ก็เป็นแปลงนาอีกนะครับนี่ นี่สระเก็บน้ำขนาดขนาดใหญ่นะครับ นี่มองไปด้านหลังครับ เป็นแปลงที่หน้าไม่กว้างมากนะครับแต่ว่ามีความ ยาวความลึกนะครับค่อนข้างลึก นี่จะลงมาฝังอีกสองสองจุดนะครับ จากนา ลงคลองแล้วก็จาก จากคลองไปสระนะครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ลงแฝกให้นะครับลงแฝกเรียบร้อยครับ เจ้าของที่จัดการ แล้วก็หลายๆอย่างไหนพออำนวยความสะดวกให้ได้แล้วก็อำนวยความสะดวกให้นะครับ ฝังเสาเข็มเอาไว้ปลูก กระท่อมนะครับแล้วก็ขุดหลุม บ่อเกอะบ่อซึมแล้วก็ฝังให้ครับไม่เป็นไรครับไหนช่วยเหลือได้เราก็ทำนะครับ ต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยกัน นี่ไม่ใช่อะไรครับแปลงนาเรายังทำคันนาเป็น free form นะครับ แหมไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ ติดต่อได้ครับ หน้าวันนี้เกี้ยวทรัพย์ศูนย์ หก ห้า สี่ หนึ่ง เก้า หก ห้า แปด แปดครับผม ศูนย์ หก ห้า สี่ หนึ่ง เก้า หก ห้า แปด แปด ยินดีคุยปรึกษาให้รายละเอียดนะครับแล้วก็ ดูหน้างานนะครับ ประเมินหน้างานประเมินราคาให้ได้ครับ พร้อมรับใช้ครับผมขอบคุณมากครับวันนี้จบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะได้มีโอกาสรับใช้ ทุกๆท่าน ที่ เฝ้าดูและติดตามอยู่นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม